เป็นอีกหนึ่งเมนูนะครับข้าวหมดหม้อแน่นอนครับทะเลผัดต้มยำครับเป็นเมนูที่ดัดแปลงจากต้มยำท่วมๆเนี่ยมาเป็นผัดแห้งๆกันนะครับ คลุกข้าวสวยอร่อยดีนักแหละครับมาเริ่มตั้งกระทะใส่ น้ำมันลงไปแล้วก็นำตะไคร้เนี่ยนะครับลงไปผัดให้หอมก่อนเลยครับ ตามต่อด้วยข่าซอยครับ ก็ผัดเช่นกันครับ ตอนนี้กลิ่น ข่ากับตะไคร้ก็ฟุ้งขึ้นมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็โรยใบมะกรูดฉีกต่อไปได้เลยครับ ผัดต่อเลยครับ นี่แหละครับเครื่องต้มยำเลย ข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะครับครบเลย ต่อไปก็น้ำพริกเผาครับในส่วนของส่วนผสมทั้งหมดเชฟได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปหมดแล้วเหมือนเดิมครับ เราผัดจนน้ำพริกเผาแตกตัวออกหมดเรียบร้อยแล้วครับ
จากเครื่องปรุงค่ะสมันด้วยใจใส่ ความรักในอาหารคือหัวใจของ
คราวนี้ก็ใส่เนื้อสัตว์ลงไปเลยครับกุ้งกับปลาหมึกครับ ก็ทำความสะอาดผ่าหลังอะไรเรียบร้อยเลยนะครับ ใช้ไฟกลางผัดไปเรื่อยๆก็ อย่าไฟแรงมากนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้เอาได้ ผัดแป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วล่ะครับ คราวนี้ก็ตามด้วยกะทิลงไปครับ สีสันเริ่ม เข้มข้นน่ากินขึ้นมาแล้วนะครับ ยังครับยังแล้วก็ตามด้วยเห็ดฟางอีกครับ ลงไปผัดต่อเลยครับแล้วก็พริกจินดาซอยนะครับ ลงไปผัดตามเช่นกันครับ คราวนี้ก็มาปรุงรสชาติกันนะครับใส่น้ำตาลลงไปเล็กน้อยครับแล้วก็น้ำปลาครับ ตามต่อด้วยใบมะกรูดฉีกอีกหน่อยครับเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไปอีก ดูสิดูสิ ตอนนี้ กลิ่นนี่ทำให้เชฟกลืนน้ำลายไปหลายเอื้อกแล้วนะครับ แล้วก็ดับแก๊สครับบีบน้ำมะนาวตามลงไปเลยครับ
เชฟจอมหอมครัวมาแล้วอย่ารอช้า
ผัดให้เข้ากันอีกสักเล็กน้อยครับ
ตั้งแต่ต้มยำไปจนถึงขนมหวาน อร่อยเกินใครข้าวหมดหม้อทุกวัน
นี่แหละครับเป็นเมนูแซ่บๆนะครับ ผัดกันง่ายๆแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วครับรสชาติเข้มข้นดีจริงๆเลยนะครับ ข้าวสวยร้อนๆมาเข้ามาได้เลยครับ หลายๆคนน่ะเจอเชฟนะจะมาแซวเชฟว่าข้าวหมดหม้ออีกแล้วใช่ไหมใช่ครับอีกหนึ่งเมนูครับข้าวหมดหม้ออีกแล้วตามเคยครับ ไปแล้วครับ